สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ sketchbook tour นะคะทุกคนแต่ว่ามันจะพูดไงดีอ่ะมันเป็น sketchbook ที่แบบว่าเก่าแล้วนะคะ คือวันนี้อิงไปรื้อเจอมามันเป็นแบบสมุดวาดรูปที่แบบว่าอิงวาดตอนสมัยอยู่มัธยมนะคะ ทุกคนแล้วก็แบบเปิดดูไปนิดนึงแล้วก็แบบมันสนุกดีนะคะ ก็เลยเดี๋ยวมาแชร์ให้ทุกคนดูไปพร้อม ๆ กันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันเนี่ยทีละหน้าเลยนะคะ ทุกคนว่าเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอิงวาดอะไรไว้มั่งนะคะ อันนี้นะคะทุกคนมันเป็นสมุดวาดรูปของแคนสันนะคะ ก็รู้สึกกระดาษจะประมาณ 90 กรัมนะคะ เป็นแบบแผ่นเรียบนะคะ แต่มันจะไม่เรียบมากอะทุกคนมันจะแบบมีแบบ texture นิดนึง คือชอบตรงไหนรู้ปะชอบตรงที่มันแบบว่ามันกางได้อย่างนี้นะคะทุกคน แล้วมันก็เป็นปกแข็งแต่ว่าน้ำหนักมันก็แบบไม่ได้หนักมากนะคะ จริงๆอะมันมีแบบที่แม่เหล็กติดตรงเนี้ยแบบแป๊กๆมันขาดไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อม ๆ กันนะคะ ทุกคนหน้าแรกไม่มีอะไรเลยนะคะ อันนี้นะคะน่าจะเป็นหน้าแรกจริง ๆนะคะ น่าจะเพิ่งได้สีไม้มาใหม่นะคะ ก็เลยแบบอยากเห่ออยากระบายอ่ะทุกคนก็จัดเลยนะคะ หน้าแรกแบบอะไรก็ไม่รู้น่าอันนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนเปียโนมั้งนั่นแหละ หน้าต่อไปนะคะ Keep calm and love me คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตอนนั้นน่าจะแบบอ่าน quote มาจากแบบที่ไหนสักที่นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ น่าจะเป็น feel แบบว่าเห่อสีไม้นะคะ ทุกคน อันนี้นะคะอันนี้คือไม่รู้ว่าวาดอะไรคือตอนนี้มันเป็นคือสมุดเล่มนี้มันเป็นแบบตอนนั้นอิงวาดอยู่มัธยมใช่ไหมก็คือเอาไปโรงเรียนด้วยนะ แล้วก็บางทีก็ <laughs> นั่งวาดในคาบเรียนนะคะ ทุกคน อันนี้คือน่าจะลองแบบว่าวาดข้างหน้า แล้วก็วาดข้างหลังแบบถ้าดูดีๆสองคนนี้น่าจะเป็นคนเดียวกันนะคะทุกคนดูจากผมก็คือฝึกวาดข้างหน้าแล้วก็แบบตอนหันหลังเป็นคนเดียวกัน แล้วก็อันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ มีลงสี ลงปากกา คืออะไรเขียนทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ Eat less sleep more play most กินให้มันน้อยๆหน่อย อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นช่วงที่อิงแบบว่าลองแบบอยากฝึกวาดรูปด้วยปากกานะคะ เป็นรูปที่แบบว่าตามราศีนะคะทุกคนแบบเป็นธีมแบบราศีมี 12 ราศี ก็คือใช้รูปผู้หญิงนะคะ ในการแบบมาวาดในธีมของราศีนะคะทุกคน อันนี้คือก็คือเป็นเพื่อนอิงนะคะ สมัยมัธยมแบบว่า แบบคือเห็นอิงเอาสมุดไปไง แล้วก็แบบอยากเขียนอะก็เขียนไว้นะคะ นี่มีเขียนวันที่ไว้ด้วย 11 เดือน 11 ปี 13 นะคะ ทุกคนปีนี้ปีอะไรอะ21 ก็ประมาณ 8 ปีที่แล้วนะคะ อันนี้ก็ฝึกวาดขวดนะคะ ก็คือแบบเป็นช่วงที่แบบว่ากำลังอินกับการแบบว่าใช้ปากกาดำวาดนะคะ ทุกคนก็เลยแบบจะแบบมีก็จะมีรูปที่แบบใช้ปากกาดำวาดเยอะหน่อยนะคะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็มันทุกสมุดสเก็ตทุกเล่มนะคะ มันจะมีหน้าแบบเนี้ยทุกคนหน้าที่แบบเขียนอะไรก็ไม่รู้อ่ะแบบ อันนี้ใครวาดนี่เพื่อนอีกชัวร์เลยนะคะทุกคนแบบไม่ใช่อิงแน่นอนอันเนี้ยบางทีแบบเพื่อนเห็นเอาสมุดไปมันคันไม้คันมือเนาะเข้าใจแหละ อันนี้จำได้ลางๆอยู่ว่าแบบ reference น่าจะเอามาจากแบบ Pinterest เพิ่งเริ่มรู้จัก Pinterest หรือว่ามันเพิ่งมีก็ไม่รู้นะแบบจำได้ว่าหรือว่าไม่ใช่ Pinterest ว่ะคือจำได้ว่าแบบ ref เอามาจากในเน็ตนะคะแล้วก็แบบวาดตามคืออิงแบบอยากลองแบบถ้าแบบสังเกตอิงจะแบบวาดสิ่งของวาดคนวาดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบรู้สึกอยากจะลองวาดปราสาทวาดอะไรที่เป็นแบบสถาปัตย์มากนะคะก็เลยอันนี้ก็เลยลองวาดแบบปราสาทขึ้นมานะคะ อันนี้คือเพื่อนอิงอะวาดใช่ปะเนี่ยแล้วก็เขียนอะไรไม่รู้ Secret Host นะคะเสร็จแล้วอิงก็แบบมามึงเดี๋ยวกูวาดให้ดูนะคะ <laughs> ก็มีสอนเขาด้วยนะทุกคนอันนี้คือแบบเนี่ยเพื่อนวาดเสร็จแล้วก็เลยแบบเอ้ยมึงวาดตามมึงต้องวาดแบบนี้นะอะไรเงี้ยส่วนแบบตรงนี้แบบอะไรใครวาด ไม่รู้ว่าตัวเองวาดหรือเปล่า อันนี้ก็คืออ๋อเหมือนจดอะไรไม่รู้เกี่ยวกับเสื้อกีฬาสีอะไรสักอย่างนะคะอันนี้ก็คือวาดโต๊ะทำงานตัวเองที่บ้านนะคะ นี่อันนี้ก็ขนมหวานโคตรเปลืองเลยอะทุกคนดูดิโคตรวาดโคตรเปลืองเลยอะวาดแค่เนี้ยวาดทำไมอะ โลกินะคะตอนนั้นคือน่าจะเพิ่งดูทอมาแน่นอนนะคะทรงนี้โลกิ of Asgard โอ้โหมีแบบลายทรงลายเซ็นแบบอะไรก็ไม่รู้เอ้ยมีนี่ไงมีเขียนปี2013ด้วยนะคะก็ สมัยนั้นเนี่ยน่าจะแบบชอบโลกิมากๆเลยนะคะแล้วก็น่าจะเพิ่งดูทอมาด้วยคือถ้าดูเนี่ยก็จะรู้นะคะว่าคือวาดดินสอเนี่ยมันสวยกว่าวาดปากกาเยอะเลยนะคะแบบเหมือนปากกามันแบบไม่ค่อยถนัดอะทุกคนแต่ก็แบบก็พยายามฝึกอะไรอย่างงี้ จำได้คร่าวๆอยู่ว่าอิงอ่ะเพิ่งซื้อปากกาที่เป็นแบบสีนีออนมานะคะทุกคนแล้วก็เป็น feel แบบอยากใช้อ่ะไม่รู้จะวาดอะไรนะคะก็เลยแบบวาดผู้หญิงขึ้นมาคนนึงแล้วก็ระบายสีนีออนลงไปบนแบบบิกินี่อันนี้นะคะก็คือเป็นตอนนั้นคืออิงอ่ะอยู่วงโรงเรียนใช่ป่ะแล้วก็แบบนั่งอยู่ในห้องซ้อมแบบระหว่างที่แบบรอเพื่อนซ้อม part ดนตรีอิงก็คือแบบก็คือวาดพวกนี้ขึ้นมานะคะก็มีแซกด้วยนะคะก็คือวงอิงเนี่ยมีเล่นแจ๊สด้วยนะคะก็จะมีมือแซกอยู่ด้วยนะคะคือสีมันไม่ใช่สีนี้หรอกทุกคนคืออิงอะเอาไฮไลท์มาระบายนะคะถ้าจำไม่ผิดอันเนี้ยแล้วอันเนี้ยก็เป็นแบบ brush pen สีเทาเนี่ยคือเหมือนที่อิงบอกเมื่อกี้มันจะมีหน้าแบบเนี้ยที่แบบคือทำอะไรอะคือวาดอะไรก็ไม่รู้นะคะแบบอยากเป็น feel แบบอยากเขียนอะทุกคนอยากเขียนอันนี้ก็เหมือนกันนะคะแบบวาดแบบเปลืองกระดาษสุดๆอันนี้นะคะจำรายละเอียดไม่ค่อยได้แหละแต่ว่าอยากจะวาดอะไรสักอย่างแบบเหมือนอยากจะฝึกวาดอะไรสักอย่างบนหน้าคนนะคะทุกคนน่าจะเป็นจมูกแหละเหมือนแบบอยากจะฝึกวาดแล้วก็เลยแบบว่าวาดไปวาดมาวาดทั้งหน้าเลยนะคะ อันนี้คืออะไรคือไม่มีอะไร อันนี้คือวาดเป็นแบบเป็นผู้หญิงนะคะน่าจะแบบวาดเอา ref ดู ref ในเน็ตมานะคะแล้วก็วาดผู้หญิงออกมาแล้วก็แบบก็น่าจะไม่มีอะไรมาก อันนี้คือเป็น feel แบบว่าธาตุน้ำกับธาตุไฟนะคะทุกคนแบบ ธิดาซาตานปะเนี่ยโอ้โหตายแหละ หน้านี้นะคะก็คือตอนนั้นก็อันนี้เพื่อนอีกคนนะคะเห็นอิงแบบว่ามีสมุดสเก็ตช์อะเห็นอิงแบบว่ามีสมุดวาดรูปแล้วมันแบบมันก็เลยแบบกูขอหน้านึงอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไปวาดนะคะแล้วมันก็วาดตัวนี้วาดตัวนี้ออกมานะคะทุกคนแต่สุดท้ายมันก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกแบบเพื่อนวาดอยู่ในสมุดสเก็ตช์เราก็คือตอนนั้นแบบแม่งมึงแม่งเปลืองกระดาษกูอะไรเงี้ยนะคะทุกคนอันนี้ก็ คือปกติทุกคนสังเกตไหมแบบส่วนใหญ่อิงจะวาดแบบหน้าเว้นหน้าหน้าเว้นหน้าบางทีก็แอบมีมาวาดหน้านี้นิดนึงนะแบบอันนี้คือแบบอะไรวาดชุดรองเท้ากระเป๋าอันนี้เหมือนเดิมนะคะอยากใช้ปากกา เขียนนะคะ อันนี้คือมีอยู่ช่วงหนึ่งเป็นแบบช่วงสั้นๆเลยนะคนแบบสั้นมากๆเลยนะอิงก็ไปเรียนเต้นก็คือจริงๆน้องอิงอะเรียนเต้นแล้วอิงก็เลยแบบเดี๋ยวขอแบบลองไปเรียนด้วยอันนี้ก็คือแบบสรุปไปเรียนเต้นไปนั่งวาดครูสอนเต้นนะคะทุกคนอันนี้คือชื่อครูหมูนะคะอิงจำได้เขาแบบเขาสอนเต้นนะ อันนี้ก็คืออะไร เนี่ยแบบนี้อีกแล้วคือมันจะต้องมีหน้าอย่างเงี้ย หน้าที่แบบคือทำอะไรอะ อันนี้คือวาดน่าจะแบบจะวาดงูแบบอยู่ในมืออะแล้วก็แบบขี้เกียจและไม่วาดแล้วนะคะเปลี่ยนหน้าอันนี้คืออ๋ออันเนี้ย คืออิงอะวาดบนเครื่องบินทุกคน ตอนนั้นน่าจะเป็นแบบไปเที่ยวปีใหม่นะคะไปเที่ยวประเทศอะไรไม่รู้แบบน่าจะแบบขาไปรูปหนึ่งขากลับรูปหนึ่งอะแบบว่าวาดบนเครื่องบินนะคะก็คือ reference เนี่ยดูมาจากแบบในนิตยสารบนเครื่องบินอะที่แบบปกติเขาจะมีนิตยสารที่แบบว่าขายพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคืออิงเนี่ยก็มากางแล้วก็เนี้ยวางแล้วนางวาดนะคะคือแบบอยู่บนเครื่องบินมันเบื่อมากอะทุกคน นี่อันนี้ทุกคนดูออกไหมว่าใคร ทุกคนดูออกไหมว่าใคร อันนี้นะคะคือก้าวนะคะก้าวสุภัสรานะคะคือตอนนั้นอะน่าจะมันเป็นช่วงที่แบบฮอร์โมนกำลังฮิตเนี่ยทุกคนแบบ เลยแบบก้าวนี่แบบน่ารักมากเลยนะคะก็เลยวาดคือถ้าดูดีๆอะทุกคนเห็นปะข้างล่างอะมันมีรอยแบบว่าคืออิงอะวาดตรงนี้ใช่ปะแล้วมันแบบมันไม่เหมือนอะทุกคนอิงก็เลยเอาอย่างลบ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 แล้วก็มาวาดตรงนี้ใหม่แล้วก็อันเนี้ยโอเคอันนี้ได้อยู่ก็เลยแบบเก็บอันนี้ไว้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิม หน้าเละๆนะคะไม่มีอะไร เมดูซ่าอันนี้ก็วาดไม่เสร็จเหมือนกันนะคะทุกคนคือแบบก็วาดไปเรื่อยๆนะคะบางรูปก็แบบวาดก็ขี้เกียจแล้วไม่เอาแล้วก็ไม่วาดแล้วนะคะอันนี้น่าจะเป็นแบบเนื้อเพลงตอนนั้นแบบเป็นช่วงที่แบบซ้อมเพลงนี้อยู่เพลง Just the Two of Us นะคะ We look for love no time for tears แล้วก็วาดดอกกุหลาบแล้วก็ทำหน้านี้พังด้วยกันขีดอะไรก็ไม่รู้นะคะแล้วก็ทำหน้านี้พังอีกรอบนะคะด้วยการระบายสี อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะนี่อันนี้นะคะคือแบบอยู่ในช่วงที่แบบว่าซ้อมวงนะคะแล้วก็นี่คือเป็นเพื่อนในวงอิงนะคะเป็นมือกลองก็แบบว่าตอนนั้นแบบเห็นมองไปแล้วก็แบบทำอะไรดีก็สเก็ตรูปลองสเก็ตรูปเพื่อนขึ้นมานะคะแบบอันนี้คือแบบวาดตอนนั้นเลยนะคะทุกคนแบบคืออิงนั่งอยู่มุมนี้แล้วมองไปคือเพื่อนกำลังนั่งตีกลองอยู่มุมนั้นก็เลยแบบลองวาดดูนะคะก็ได้ออกมาเป็นภาพนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นอาจารย์นะคะอาจารย์สอนดนตรีนะคะเขาแบบเขามาตอนนั้นเขามาช่วยดูวงอิงมาค่ะทุกคน นี่อันนี้ก็คือวาดดินสอคือตอนแรกอะอิงกะว่าจะแบบวาดอันนี้คือแบบเขาเรียกว่าอะไรวาด doodle นะคะทุกคนแบบอยากจะแบบลองวาด element วาดอะไรแบบเผื่อเอาไว้มาแบบตกแต่งเวลา วาดรูปแล้วแบบรู้สึกว่าตรงไหนโล่งอ่ะแบบอยากจะแบบวาดไว้แล้วก็แบบมาเลือกไว้ตกแต่งอะไรเงี้ยทุกคนแต่คือ จะลงปากกาใช่ไหมทุกคนแล้วก็แบบวาดดินสอไว้แล้วก็จะลงปากกาแล้วก็ลงไปได้แบบประมาณเกินครึ่งมานิดนึงอ่ะแล้วก็แบบไม่เอาละเพราะว่าขี้เกียจลงปากกาจนหมดนะคะอันนี้น่าจะแบบลองวาดเหมือนอยากลองวาดแบบกระต่ายเป็นแบบน่ารักน่ารักนะคะก็วาดไปแถวเดียวแล้วก็ไม่เอาละเปลืองมากทุกคนดูเปลืองมากแบบโอ้โหเหลือกระดาษโอ้ my god นี่อันนี้ก็คือวาดอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะคะบางทีก็ไม่รู้ว่าแบบวาดทำไมเหมือนกันก็อันนี้ก็คือวาด ผู้หญิงเฉยๆนะคะน่าจะเป็น feel แบบนั่งว่างๆแล้วก็แบบวาดเล่น อันนี้ก็คือแบบลองวาดตอนเรียนส่วนใหญ่วาดตอนอยู่ในห้องเรียนเนี่ยทุกคนแบบโอ้ตายแล้วอันนี้ก็คือ น่าจะเป็น feel แบบอยากลองวาดแบบคือปกติอะผมมันจะเป็นแบบทิ้งตัวแนวนี้ใช่ป่ะอยากลองวาดแบบห้อยหัวแล้วก็วาดผมลงมานะคะ Fennec Fox ตัว I อิง ก็คือวาดทำอะไรไม่รู้ลองปากกานะคะ นี่น่าจะวาดเพื่อนในห้องสักคนนะคะคือแบบไม่ได้วาดเป็นแบบเหมือนจริงอะอยากจะลองวาดแนวแบบกึ่งกึ่งการ์ตูนดูมั่ง แล้วก็มีอันนี้นะคะ แฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะเนี่ย อิงว่าใช่ดูแฮร์รี่พอตเตอร์มานะคะแล้วก็อยากวาด shelf แบบอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์แน่เลยคือจะทำตารางอะไรไม่รู้นะคะแล้วก็ลืมไปแล้วงง อันนี้ก็คือสเก็ตลองสเก็ตคนด้วยปากกาดูนะคะไปเห็นรูปเวลาคนเขาแบบวาดปากกามาแล้วมันสวยๆแล้วก็แบบเราก็อยากจะวาดมั่งอะไรเงี้ยก็เลยลองฝึกวาด ไปเรื่อย อันนี้คืออะไรอันนี้น่าจะแมงกะพรุนนะคะ นี่อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ อันนี้วาดด้วยปากกาก็ รู้สึกว่ามันจะมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแบบตั้งแต่ดูมาทุกคนมันแบบมีการแบบพัฒนาขึ้นมานะคะมีวาดม้าลายรูปปากกาเหมือนเดิม คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้คือแบบว่าตอนนั้นนะอิงเอาสีไม้ที่ตัวเองมีมาแบบมาเปรียบเทียบกันนะคะคือตอนนั้นมีอะไรเนี่ยมีการันดาร์ดเฟเบอร์สเตลเลอร์แล้วก็คอลีนนะคะก็คือเอาสีเดียวกันอะมาลองแบบระบายดูว่าแบบเอ้ยแต่ละสีมันแบบมันต่างกันยังไงอะไรเงี้ยนะคะทุกคนอันนี้ก็คือน่าจะแบบได้สีมาใหม่แล้วก็เลยแบบระบายนะคะแล้วก็เขียนชื่อสีไว้ด้วยนะคะว่าแบบมีสีอะไรมั่ง วาดปากกา คืออิงอ่ะจะไม่ได้แบบวาดในเล่มนี้อย่างเดียวนะคะ ก็จะมีวาดในเล่มอื่น วาดในกระดาษที่อื่น แล้วก็เนี่ยพอแบบกลับมาวาดเล่มนี้นะคะ ลายเส้นมันก็จะเริ่มแบบ อันนี้คือแบบวาดแนวแบบน่ารักนะคะทุกคน แล้วก็หมดแล้วนะคะทุกคนไม่อยากจะเชื่อเลยนะคือแบบปกติอะอิงเป็นคนที่แบบว่าวาดสมุดสเก็ตได้แบบใช้แทบไม่เคยหมดเล่มเลยนะคะมีอยู่ไม่กี่เล่มจริงๆที่แบบใช้จนหมดแบบนี้นะคะคืออันเนี้ยเหลืออยู่หน้าเดียวเองอะเป็นไงคะทุกคนกับ sketchbook tour เล่มนี้นะคะก็จริงๆเนี่ยมันมีอีกหลายเล่มเลยนะคะมีทั้งแบบที่ใหม่กว่านี้แล้วก็เก่ากว่านี้นะคะก็ถ้าทุกคนอยากดูอีกแบบถ้าทุกคนชอบก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะแบบเผื่อว่าแบบอิงจะลองไปเอาเล่มอื่นๆมาเปิดให้ดูอีกนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้อิงด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย